โตแวดโตแวดไปงานมัสยิดไหม ไปกันจังเสียแม็ดไว้ไปกันนี่
ลูกเราไปงานหนึ่ง
มัน
ไปเลยลูก
กินอะไรมั่ง นมจากกินนะ
กิน
ได้เดี๋ยวก็จะนมจากมาฝากนะ
อย่าว่าแต่โตแวด พอแหลงถึงหนมจากฉันก็เหนื่อย ลงมือแช่งรถเครื่องโคใจ นี่ก็เคแต่รถรายๆ กัน รถใหม่ๆ ก็ไม่เคกันค่ะ บ้านโตแวดก็ไม่ไกล ประมาณ 500 เมตรก็ถึงมัสยิด ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่ 1 บ้านพร้าวค่ะ นี่เรามาถึงแล้วนะ ว่าฝนตกก็เปียกๆ สักที เช้าทำคลิปนี้ก็ประมาณ 2 วันแล้ว อย่าตามมาเที่ยวนะ งานก็เสร็จแล้ว ปีละครั้งเอง โรยและตกแต่งสวยงามมากเลยวันนี้ คนจังเสียแม็ด และที่ว่ายังไรกินมา ว่าไงคะวัยรุ่น ร้านค้าก็จัดอยู่ในป่ายางค่ะ ร้านแรกมาก็หอมฉุยเลยนะคะ ภารกิจเราก็คือหาร้านนมจาก แต่โรตีก็น่ากินนะ เสือรับบานว่ากันเลย หันไปเห็นแวบๆ ชาชัก ฮ้าย น่ากินจังเลย ป่านนี้น่าจะไม่ไหวกินแล้ว นุยนุยนุย กินมาม่ากันที เด็กแต่ขี้ขลาดฉันตะ เธอไม่ต้องหัวเราะเลย มาแหละที่ เพราะว่าพลังจากเด็กมันน่ารักจริง อีกคนหนึ่งแล้วล่ะ เอาแต่นุย ให้นี่ เด็กขี้ขลาดเพเฉย ถามกะแล้วกะบอกว่าไกลกอและค่ะ
นมอะไรนะ
นมดีซ้ำมัน
นมอะไรเด็ดแบบภาษานี่
ภาษานี่เนรัมมันนะ
เนรัม
เนรัม
เนรัมเหรอ
จ้ะ ภาษาบ้าน
กะบอกว่าที่นี่เรียกนมเนรัมค่ะ กินแล้วค่ะ รสชาติมันก็กรอบๆ นะ หอม ก็ใช้แป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาลอ้อย ลักษณะเหมือนนมรู เป็นรูตรงกลางจริง แต่กินหรอยหอมนัด หาพบแล้วร้านนมจาก เหลือสามมัดฉันเหมาหมดนะ ไม่ได้ค่ะคุณน้องสาว คนจองแล้วหนึ่งมัดนะคะ โอเคค่ะ สองมัด ใครฮอนเห็นไม้ก็ยางนมจากกับต้นกล้วย ฉันนี่แหละเพิ่งเห็นหนนี้ เดินไปมาถ่าเด็กต่อย่อยจนได้เลย
พบกันแล้ว
สาวๆ ถ่ายรูปกันหน่อยจ้า
แรง
วันนี้ก็แต่งตัวสวยทุกคนเลย แม่ว่างานนี้ทำไรมั่ง
งานมัสยิด งานมัสยิด ของดูอา แล้วก็
ตอบปัญหา
ตอบปัญหา
ค่ะ ลายมือ
มันจัด ตอบปัญหาภายใน
น้องนาดาด้วยค่ะ
งานสุเหร่า งานทิ้ง
ตกลงนาดาช่องสามเพๆ
บ๊ายบายเด็ก
รับบานเอานมจากไอ้ตัวแหวดว่าแหละ ทีนี้เขาก็เครถเครื่อง และก็รถที่หอยย่างรถยนต์ครับ เพราะนู้นมันแคบ ถึงแล้วบ้านโตแหวด โตแหวดคะ คอยนานไหมคะ โตแหวด โตแหวด นมจากมาแล้วค่ะ คอยนานไหมโต แต่แกยิ้มน่ารักเปื้อๆ ถ้าใครมาเกาะลิบงพามาหาโตแหวดนะ จบคลิปนี้กันนะคะ
ไปทำคลิปพาเที่ยวเกาะลิบงแล้วนะ บ๊ายบาย